สวัสดีครับ ผม AdminPong นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาแนะนำทำความรู้จักกับ Mobile Workstation ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของคนทำงานตัวจริงเลย ทำงานแบบองค์กรนะครับ แบบ Corporate ซึ่งแน่นอนว่าเน้นเรื่องของการทำงานที่หนักหน่วง ซับซ้อน แล้วก็มีความเสถียรและก็มีความปลอดภัยด้วยกันนะครับ ตอบโจทย์การทำงาน Workload ที่มีจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล การทำงาน Production นะครับ Productivity ต่างๆ หรือว่าสาย Creator อย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอนะครับทำกราฟิกนี่ก็ใช่ ซึ่งนอกเหนือจาก CPU ที่แรงลื่นแล้วนะครับ ในส่วนอื่นๆก็สำคัญ ทั้งเรื่องของตัวหน้าจอที่สวยงาม สมจริง แล้วก็แม่นยำ ตัวเครื่องเองก็ต้องมีความทนทาน การเชื่อมต่อเองก็ถือว่าต้องครบถ้วน แบตเตอรี่ก็ต้องใช้งานได้อย่างยาวนานทั้งวัน ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ทำงานยุค Hybrid Work แบบนี้ก็คือทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะครับที่ออฟฟิศนะครับหรือว่าร้านกาแฟแบบนี้ทำให้เราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้ทุกที่ที่เราต้องการเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆ และผมเองเนี่ยก็จะมาทำความรู้จักนะครับกับ HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้กับ 1 วันทำงานเต็มๆของผมแบบนี้ และตอนนี้นะครับผมเองเนี่ยก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับร้านคาเฟ่ใจกลางเมืองเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยมาทำงานกันนะครับกับการทำงานที่อาจจะแบบจริงจังนะครับหรือว่าคุยงานกันประชุมงานกันเป็นต้น แน่นอนนะครับว่าก็เป็นเรื่องปกติของคนในยุคนี้อยู่แล้ว ที่จะพกโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งมาทำงานนอกออฟฟิศหรือว่านอกบ้าน ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เลยที่สำคัญนะครับที่เราเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับ HP ZBook Firefly 16 G9 ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ทรงพลังนะครับ แรงลื่นด้วยชิปประมวลผลจากทาง Intel Core ตอบโจทย์เลยสำหรับงานมืออาชีพที่หลากหลายแล้วก็ซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นงานทำกราฟิกต่างๆ หรือว่าตัดต่อวิดีโอขั้นสูง แล็ปท็อปเครื่องนี้ก็สามารถทำงานได้แบบสบาย ๆ นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ CPU นะครับ Intel Core i7 1260P ซึ่งมีการทำงานนะครับแบบ Hybrid Core มีทั้ง P Core มี E Core แล้วก็มี Intel Thread Detector เนี่ยช่วยในการจัดการทำงาน อีกทั้งนะครับยังมีเรื่องของตัว vPro Platform ก็จะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มเพื่อความปลอดภัย มีเฉพาะในโน้ตบุ๊กที่เป็นสาย Commercial อย่างตัว Mobile Workstation เครื่องนี้เรียกได้ว่านะครับเป็นโปรเซสเซอร์ Core i7 ที่เป็น CPU ระดับสูง ตอบสนองการทำงานเนี่ยทุกๆอย่างได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์งานได้อย่างง่ายขึ้นดีขึ้น แล้วก็เสถียรขึ้นรวมไปถึงเราสามารถเปิดอีกโปรแกรมหนึ่งไป แล้วก็ทำงานอีกโปรแกรมหนึ่งไปได้เลย ในส่วนของตัวดีไซน์นะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่สวยงามแล้วก็พรีเมียม ตัวเครื่องเองทั้งหมดเนี่ยทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับที่มีการขึ้นรูปด้วยเครื่องจักร CNC เนี่ยเป็นอย่างดี มีความบางแค่ 19.9 มิลลิเมตรแล้วก็มีน้ำหนักแค่ 1.8 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถหยิบจับพกพาขึ้นรถวางตรงนั้นใช้งานตรงนี้ได้อย่างสะดวกแล้วก็สบาย นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาดใหญ่ 16 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่กำลังเหมาะสมนะครับลำโพงเองนะครับก็เป็นของ Bang & Olufsen นะครับซึ่งให้เสียงที่ดีที่ดังเลยทั้งในแง่ของการทำงานทั่วๆไปนะครับหรือว่าในความบันเทิงก็ตาม ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Thunderbolt 4 นะครับ USB Type A ก็มีมาให้เรียกได้ว่านะครับในแง่ของการเชื่อมต่อนะครับครบครันอย่างแน่นอน ส่วนการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็เป็น Wi-Fi 6E และ Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชัน5.3 ด้วยกันสำหรับในส่วนของตัวจอแสดงผลนะครับ HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็ได้เรื่องของตัวฟีเจอร์ HP Dream Color นะครับให้สีสันที่แม่นยำเที่ยงตรงนะครับระดับ sRGB 100% เลยเรียกได้ว่างานทั่วไปหรือว่างาน Creator เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับมากับตัวสัดส่วนนะครับขนาด 16:10 ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมเลยในการทำงานในยุคนี้ ในส่วนของตัวความละเอียดนะครับก็เป็นแบบ Full HD Plus ให้ความเหมาะสมกำลังพอดีเลย ในการแสดงข้อมูลต่างๆ แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยก็จะเป็น Windows 11 Pro นะครับซึ่งให้การทำงานที่เสถียรยิ่งกว่า แล้วก็ตอบโจทย์เลยสำหรับการทำแบบองค์กร มีเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับรวมไปถึงฟีเจอร์บางอย่างที่โน้ตบุ๊กทั่วไปไม่มีกัน นอกจากนี้นะครับยังในเรื่องของตัวเว็บแคมที่ความละเอียด5ล้านพิกเซลทำงานผ่าน AI นะครับทำให้ได้ความคมชัดที่สูงยิ่งกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ส่วนตัวไมโครโฟนเองเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟนที่มี AI เช่นเดียวกันนะครับทำให้ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้เป็นอย่างดีเลย ในแง่ของการประชุมออนไลน์นะครับหรือว่าการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์เนี่ยถือว่าดีมากๆทีเดียวสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่นะครับเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 13 ชั่วโมงด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยเวลาเราใช้งานนอกสถานที่เนี่ยไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ก็สามารถทำได้เลย หรือว่าถ้าใครจะพกและเอามาชาร์จเนี่ยก็สามารถชาร์จไฟกลับได้อย่างรวดเร็วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก 0% นะครับใช้เวลาชาร์จเพียง 30 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ก็กลับมาอยู่ที่ 50% แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แบตจะหมดหรือว่าแบตจะไม่พอเพียงต่อการใช้งาน แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยใช้งานด้านไหนด้วย แต่ถ้าเราใช้งานทั่วๆไปนะครับทำงานเอกสารหรือว่า consume ต่างๆ อันนี้เพียงพอแน่นอน ระบบความปลอดภัยเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จัดเต็มเลยเรื่องของความปลอดภัยในหลายๆด้านด้วยกัน อย่างตัว HP SureView Reflect นะครับ เป็นเรื่องของฟีเจอร์นะครับให้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่าจะลดมุมมองในการใช้งานนะครับ เรากดเพียงแค่ปุ่มเดียว มุมมองเนี่ยจะลดลงมาทันทีเลยทำให้คนที่จะมองเห็นตัวหน้าจอจะเป็นเราเท่านั้นที่อยู่ตรงกลาง ส่วนใครที่อยู่ด้านข้างจะมองไม่เห็นเลยเรียกได้ว่าเวลาเราเอาโน้ตบุ๊กเนี่ยไปใช้งานนอกสถานที่ อย่างเช่นร้านกาแฟเป็นต้นแบบนี้นะ คนอื่นจะไม่เห็นข้อมูลเราแน่นอนนะครับ แม้จะพยายามดูก็ตามที ที่สำคัญนะครับยังมีในส่วนตัว HP Sure Start ด้วย เป็นเรื่องของความปลอดภัยระดับ BIOS เลย อย่างที่โน้ตบุ๊กทั่วไปเนี่ยไม่สามารถทำได้ ใครจะแฮ็กเข้ามาในส่วนของตัว BIOS นะครับ เรียกว่าไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่หายไปไหน หรือว่าไม่โดนแฮ็กแน่นอนนะครับว่าครอบคลุมไปถึงการเปลี่ยนแปลงค่า BIOS ต่างๆ การเปลี่ยนโค้ดของเฟิร์มแวร์หรือว่าการตั้งค่า BIOS โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่ง HP เครื่องนี้นะครับได้ป้องกันไว้หมดแล้ว นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวฟีเจอร์ที่ผมชอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวม่านชัตเตอร์นะครับที่เราสามารถเลื่อนปิดเปิดได้ก็เป็นเรื่องของความสะดวก แล้วก็ความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะครับรวมไปถึงนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่มี numpad ด้วยทำให้เราสามารถกดแป้นตัวเลขได้อย่างสะดวกแล้วก็แม่นยำอีกทั้งนะครับจะมีเรื่องของตัว Fingerprint นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานนะครับผ่านตัว Windows Hello ได้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกรอกรหัสทุกครั้งไปในการเปิดเครื่องเข้าใช้งาน สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบพรีเมียมเลย ในการกดก็ถือว่าให้ความแม่นยำแล้วก็เงียบทำให้ในการใช้งานจริงๆนะก็ต้องบอกเลยว่าพิมพ์งานทั่วๆไปนะครับหรือว่าใช้งานอื่นๆเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้กดได้ดี แล้วก็เงียบมากๆ ไม่รบกวนการทำงานของคนอื่นอย่างแน่นอน HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบมืออาชีพนะครับจากการที่ได้ชิปประมวลผลนะครับเป็น Intel Core CPU ที่ทำงานได้อย่างหลากหลาย ยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา หรือว่างานที่ซับซ้อน งานที่หลากหลายทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะครับได้อย่างมั่นใจตอบโจทย์เลยสำหรับคนทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทำงาน creator เป็นวิศวกรก็ใช่นะครับเป็นสถาปัตย์ก็ได้รวมไปถึงนะครับในส่วนของนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าคนที่วิเคราะห์ข้อมูลด้านต่างๆ ซึ่งต้องการ Mobile Workstation สักเครื่องหนึ่งนะครับที่รองรับการทำงานที่หนักหน่วงแล้วก็ซับซ้อนแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่ในเรื่องของตัวความแรงนะครับ แต่ว่าสามารถตอบสนองได้อย่างดีเลย ทั้งเรื่องของแบตเตอรี่ที่ยาวนานนะครับความร้อนที่น้อย แล้วก็ความเสถียรที่มากกว่า และสุดท้ายคือเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่โน้ตบุ๊กทั่วไปให้ไม่ได้ เพราะจะว่าไปแล้วครับในยุคนี้ความปลอดภัยของข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยข้อมูลในเครื่องของเรานะครับในการทำงานแบบองค์กร หรือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูงมากๆ สูงกว่าตัวเครื่องด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กที่มีเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยต้องให้ความสำคัญในยุคนี้ ซึ่งนะครับมันจะส่งผลให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ตามทีว่าจะไม่ถูกแฮ็กหรือว่าถูกล้วงข้อมูลอย่างแน่นอน ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับของ HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็บอกเลยว่าจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์นะครับที่พรีเมียมสวยงาม แล้วก็บางยิ่งกว่าเบายิ่งกว่านะครับอย่างที่โน้ตบุ๊กทำงานหนักๆเนี่ยปกติแล้วจะต้องมีความหนาแล้วก็หนักกว่านี้ที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมกับตัว CPU Intel Core i7 นะครับที่ได้แพลตฟอร์ม Intel vPro ทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยเรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวม แล้วก็ความปลอดภัยที่ดียิ่งกว่า พร้อมกันนั้นนะครับยังติดตั้ง OS เนี่ยเป็น Windows 11 Pro นะครับที่มีความปลอดภัยมากกว่า มีเครื่องมือที่มากกว่าสำหรับการใช้งานแบบองค์กรตัวจริง หน้าจอเองก็ถือว่า เป็นหน้าจอที่เหมาะสมนะครับขนาด 16 นิ้ว สัดส่วน 16:10 ความละเอียดเป็น Full HD Plus ค่าขอบเขตสีเป็น sRGB 100% ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมเองนะครับก็เป็นแบบ 5 ล้านพิกเซล ให้ความคมชัดที่ดีกว่า พร้อมกับฟังก์ชันนะครับ HP Auto Frame ช่วยเราเนี่ยสามารถจัดอยู่กึ่งกลางเสมอนะครับเวลาที่เราขยับตัวไปไหนมาไหนเนี่ยกล้องเองก็จะช่วยปรับให้แบบอัตโนมัติทันทีสำหรับหน่วยความจำนะครับก็มาพร้อมกับตัวแรมแบบ DDR5 นะครับซึ่งเป็นแรมแบบยุคใหม่เลย ให้การทำงานที่ดีกว่าเดิมนะครับ และก็ตัวที่เก็บข้อมูลเนี่ยจะเป็น SSD M.2 NVMe PCIe นะครับแบบ Gen 4 ก็ได้ทั้งตัวความเร็วที่สูง แล้วก็ความจุที่ใหญ่เหมาะสมกับการทำงานในยุคนี้ช่วยเลยนะครับในส่วนของการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ แล้วก็เสถียรยิ่งกว่าเดิมสำหรับความทนทานนะครับก็เป็นแบบ military grade ก็คือเป็นความทนทานระดับกองทัพนะครับเรื่องของการตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นต่างๆ การใช้งานนอกสถานที่อากาศร้อนอากาศเย็น เครื่องนี้ก็ทนทาน และสำหรับการรับประกันเองนะครับ ก็เป็นแบบ 3 ปีตามสไตล์ของ HP เขาเลยนะครับ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน หรือว่าถึงที่ทำงานได้กัน รวมไปถึงนะครับ ยังมีเรื่องของบริการอื่นๆ อีกมากมายที่คอยช่วยเหลือ โดย HP ZBook Firefly นะครับ จะถูกแบ่งเป็น 2 ขนาดหน้าจอด้วยกัน ก็จะมีหน้าจอนะครับเป็น 14 นิ้ว อย่างในรุ่น 14 G9 แล้วก็ตัวนี้ที่อยู่กับผมเนี่ยจะเป็นรุ่น 16 G9 นะครับสำหรับตัว HP ZBook Firefly 14 G9 เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 48,000 บาท โดยเพื่อนๆนะครับสามารถกดดูข้อมูลได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย หรือว่าถ้าใครสนใจนะครับในส่วนของตัว 16 G9 ก็สามารถกดลิงก์ดูได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีข้อมูลแล้วก็สเปคพร้อมกับราคาเพิ่มเติม แล้วก็ในช่วงนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยสำหรับตัว HP ZBook Firefly 14 G9 นะครับจะมีราคาเริ่มต้นพิเศษ ถ้าใครสนใจนะครับสั่งซื้อก็กดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกัน สรุปปิดท้ายนะครับ ประสบการณ์ใช้งานในรวมกับ HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมแล้วนะครับ ชอบมาก ๆ จากการที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันแบบเป็นดีไซน์ที่สวยงาม น่าใช้งานนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมชอบก็คือการปรับผลการทำงานจาก CPU ที่เป็น Intel Core i7 12 อย่างตัว Core i7 1260p นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานแบบ Hybrid Core นะครับ มีทั้ง P Core แล้วก็ E Core เนี่ยช่วยกันทำงานนะครับผ่านตัว Intel Thread Director ทำให้มันสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย และก็ซับซ้อนจะเปิดโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้พร้อม ๆ กัน ตัวเครื่องก็ไม่หน่วงแต่อย่างใด แล้วก็มีเรื่องของตัวฟีเจอร์นะครับแพลตฟอร์ม vPro ด้วยทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยเรื่องของการใช้งานแบบองค์กร แบบมืออาชีพ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยอย่างที่โน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยเขาทำไม่ได้กัน นอกจากนี้นะครับจะเป็นเรื่องของความทนทานนะครับคือไม่ใช่แค่สวยไงแต่ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมีความทนทานนะครับเรียกว่าเราจะพกพานะครับไปใช้งานนอกบ้าน นอกสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างร้านกาแฟ ร์ อย่างออฟฟิศหรือว่า outdoor ก็สามารถทำได้ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะร้อนเกินไปไหมจะมีฝุ่นหรือเปล่า หรือว่ามันจะตกกระแทกหรือเปล่า เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันทนทานอยู่แล้วนั่นเอง ที่สำคัญเลยก็คือนะครับเรื่องของตัวหน้าจอจากการที่เป็นฟีเจอร์ HP Dream Color นะครับให้สีสันที่มันสดใสเที่ยงตรง แล้วก็แม่นยำเลยด้วยค่าขอบเขตสีเนี่ย sRGB 100%ภาพเนี่ยสวยงามในแง่ของการดูหนังฟังเพลง หรือว่าในการทำงานแบบ Creator แล้วก็ที่ผมชอบเลยนะ คือจอเนี่ยเป็นแบบจอด้านไม่ค่อยจะสะท้อนแสงนะครับทำให้ในการทำงานนอกสถานที่แบบนี้แสงเยอะแบบนี้ไม่ค่อยที่จะรบกวนสายตาเท่าไหร่นะตัวลำโพงก็ดีเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับเป็นของ Bang Olufsen นะครับให้เสียงที่ดังนะครับในทุกย่านเลยนะครับเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยชัดเจนแน่นอน ดูหนังฟังเพลงก็โอเคเลย หรือว่าในการทำงานนะครับวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ เสียงก็ถือว่าดีมากกว่าโน้ตบุ๊กปกติทั่วๆไป แล้วก็ในแง่ของการพกพานะครับไปใช้งานก็ถือว่าสะดวกสบายตัวเครื่องเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับ 19.9 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ความเบานะครับอยู่ที่ 1.8 กิโลกรัมหยิบจับขึ้นรถใส่กระโปรงกระเป๋าเนี่ยสะดวกเมื่อเทียบกับความแรงความลื่นที่ได้แล้ว ผมถือว่าตอบโจทย์ในการพกพาอย่างแท้จริงเลย ส่วนข้อควรรู้นะครับก่อนซื้อสำหรับตัว HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็จะมีสเปคให้เราสามารถ custom ได้อย่างหลากหลาย ว่าจะเป็น CPU เบอร์ไหนนะครับมีการ์ดจอแยกไหมมีแรมแล้วก็มี storage เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆเองก็ต้องทำการบ้านก่อนกดสั่งซื้อกันนิดนึงเหมือนกัน แล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเป็นในกลุ่มของ Mobile Workstation ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนทั่วไป หรือว่าคนที่เอาไปเล่นเกม ถ้าเล่นเกมเนี่ยอาจจะเหมาะกับพวก HP Victus หรือว่า Omen มากกว่า แต่ถ้าคนไหนนะครับเน้นการทำงานแบบตัวจริงเลย แบบมืออาชีพ แล้วก็ต้องการโน้ตบุ๊กที่แตกต่างดีกว่าแง่ของตัวความปลอดภัย HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เอาละครับก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับตัว HP ZBook Firefly 16 G9 ตัวนี้ก็มาบอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปตัวนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ